ภัควัฒนาจิรวัฒน์นะครับจากจังหวัดนนทบุรีนะครับเพลงไทยลูกทุ่งที่เธอเลือกคือเพลงกล่อมโลกและเพลงบังคับครับรำลึกบูชามหาธีรราชเจ้าครับขอเสียงปรบมือดังๆให้ท่านสุดท้ายด้วยครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวพิชญาภัค วัฒนาจิรวัฒน์ ชื่อเล่นชื่อน้องยู่อี่อายุ สิบห้า ปีค่ะ วันนี้จะมาขับร้องบทเพลงคนกล่อมโลกและบทเพลง รำลึกบูชามหาธีรราชเจ้าขอเชิญรับชมรับฟังค่ะ เพลงร้องกล่อมโลกทั่วไป แต่ยามฉันทุกข์ใจ ต้องแอบร้องไห้ หลัง เว ที กล่อมโลกเดียวได้ให้หายวังเวงฉลอมเสียงเพลงไปบนโลกร้อน เพลงเอ๋ยจงแทรกซ้อน สู่พฤกษ์พงดงดอนกล่อมสิ่งคอนทั่วคุณเขา แหวกมันเมฆาสู่ฟ้า ไพ เทวะองค์ใดทุกใจเงียบเหงา เพลงนี้ จงช่วยบรรเทา ให้ทุกท่านบางเบา อยู่เฝ้าวิมานชิม พลี ว่างว่าง กลางทะเลแสนเปลี่ยว มัจฉาท่องเที่ยวไปทุกถิ่นที่ ฝากเพลงไม่เพราะ แทรกสอดสายนาที ชีวิตใต้ท้องวารี จงโชคดีและปลอดภัย หยุดโลกเอาไว้สักสามนาที ฟังเสียงเพลงนี้จากคนยากไร้ เพลงร้องกล่อมโลกทั่วไป แต่ยามฉัน ทุกข์ใจ ต้องแอบร้องไห้ หลัง เว ที เอกองค์ราชัน ที่สวงสวรรค์ ประทานสู่แดนสยามพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนั่นคือพระนามปกครองไพรฟ้าสยามร่มเย็นเขตคามด้วยบารมี พระองค์ยิ่งใหญ่ ปกป้องพ้องภัย ชาวไทยทั่วปฐพี ตั้งกองเสือป่าฝึกประชาพร้อมสู้ภัยรี ป้องศาสตร์ราชวงศ์จักรีสยามวันนี้อยู่ได้ยืนนาน สีเหลืองทอแสงอารามแสงธรรมเหลืองงามองค์พระปฐมเจดีย์ปฏิสังขรณ์ในพระองค์นี้ ศาสตร์บุญทวี ปูชนียสถานสนามจันทร์ล้ำค่า วังราชาสร้างไว้วันวานพระคุณนานาประการทั้งสร้างสะพานเจริญศรัทธา พระคุณ มากล้น ถ้าสร้างให้คน ลูกหลานนครปฐม ถวยราชชื่นชมถวายบังคมสดุดีทั่วลา มหาเถระราชาพ่อหลวงจากฟ้ารำลึก พระคุณ พระคุณ มากล้น ถ้าสร้างให้คน ลูกหลานนครปฐม ถวยราชชื่นชมถวายบังคมสดุดีทั่วลา มหาธีรราชาพ่อหลวงจากฟ้า รำลึก พระคุณ มหาธีรราชเจ้าฟ้า ชาวนครปฐมบูชา สำนึกในพระมหากรุณา ธิคุณ
ครับนางสาวพิชญาภัคนะครับวัฒนาติรวัฒน์นะครับจากจังหวัดนนทบุรี รางวัลชมเชย ที่สอง ได้แก่นายณัฐกรทองอ่วมจากจังหวัดสมุทรปราการครับ ปีใหม่เราได้ปรบมือแสดงความยินดีในชีวิตเป็นมงคลยิ่งเลยนะครับปีนี้จะยินดีทั้งปีเลยนะครับมีแต่เรื่องดีๆ นะครับ ได้ชื่นชมความสำเร็จของลูกหลานเราทุกๆคน และรางวัลชมเชยที่หนึ่งครับรางวัลชมเชยที่หนึ่งได้แก่ นางสาวณัฐสุดาเล็กนิกรครับจากกรุงเทพมหานครครับ ครับขอขอบคุณนะครับคุณอนิรุทธสุจิตครับกรรมการสภาวัฒนธรรมจังหวัดนครปฐมครับที่ได้ให้เกียรติมอบรางวัล นะครับลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญครับคุณพิชิตภาวิทยาราบรองประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดนครปฐมได้ให้เกียรติมอบรางวัลนะครับรางวัลชนะเลิศรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งและรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองครับขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ได้แก่ นางสาวปวลิสากุมภาพันธ์ครับจากจังหวัดกาญจนบุรีครับ อ้าวขยับไปคู่กันครับขยับไปคู่กัน อันนี้ผมจะบอกนายบอกนางสาวไม่ได้เลยนะรางวัลต่อไปนะ นะ อ่ะนักร้องชายขยับไปคู่กับนักร้องหญิงเลยลูกอ่าครูจัดให้เอาตรงนี้ละเข้ามาแล้วเรียงแล้ว นะครับ รางวัลที่จะประกาศต่อไปนี้เป็นรางวัลชนะเลิศครับ การประกวดร้องเพลงรอบชิงชนะเลิศระดับประชาชนทั่วไป รางวัลชนะเลิศ นางสาวพิชญาภัควัฒนาจิรวัฒน์ครับจากจังหวัดนนทบุรีครับ รางวัลชนะเลิศนะครับโล่ประกาศเกียรติคุณพร้อมเงินรางวัล ห้าพัน บาทครับ และรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งครับได้แก่นายบุญชัยโพมั่นจากจังหวัดสุพรรณบุรีครับ ร้องเพลงเอาใจนครปฐมซะด้วยนะหลวงปู่แพ้ว นะ แต่เหนือสิ่งใดเนี่ยเราจะเห็นว่าทุกคนเนี่ยร้องบทเพลงที่เกี่ยวกับการเทิดพระเกียรติของนะครับพระมหาธีรราชเจ้าเนี่ยเพราะ